สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปัณณรุจน์ อนันต์จรัสภัทร อาจารย์ประจำสาขาวิชาดนตรี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ครับสำหรับ อี พี แรกนี้เราก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของ Trumpet รู้จักส่วนประกอบของ Trumpet ตลอดจนการดูแลรักษาเครื่อง มีรายละเอียดยังไง ไปดูกันเลยครับ ประวัติความเป็นมาของ Trumpet อย่างแรกเรามารู้จักกับ Trumpet ก่อนนะครับ Trumpet คือ เครื่องดนตรีสากลที่จัดอยู่ในกลุ่มของเครื่องดนตรีทองเหลือง มีการเกิดเสียงโดยการเป่าลมผ่านริมฝีปากทั้งบนทั้งล่างทำให้เกิดเสียง ในส่วนของประวัติของ Trumpet นี้เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเกิดมาจากการเป่าเขาสัตว์ ใช้เพื่อเป็นสัญญาณในการสู้รบ หรือใช้เป็นสัญญาณในการล่าสัตว์ พอหลังจากนั้นก็ถูกพัฒนามาเป็นแตร ทำด้วยทองเหลืองนะครับ ก็เราจะเรียกว่าเป็น natural trumpet พอต่อมาได้มีการนำคีย์เพิ่มเติมหรือกลไกเพิ่มเติมมาใส่ จึงถูกพัฒนามาเป็นคีย์ Trumpet หลังจากนั้นก็ได้มีการเอาลูกสูบมาใส่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น piston valve หรือ rotary valve จนเราเห็นมาเป็นรูปร่างเหมือนปัจจุบันครับ ปัจจุบันเครื่องดนตรี Trumpet เนี่ย เราจะสังเกตได้อยู่ในรูปแบบของวงต่างๆ อย่างเช่น วงแจ๊ส วงโยธวาทิต วงแตรวง หรือว่าวงออเคสตรา